มันมักออกสองฝั่งนี่ครับได้สองหน่อครับผม ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุภูสุคนครับมื้อนี้กับพาหาอยู่หากินอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้พ้อกันอยู่ในป่าหน่อไม้ครับผม มาเลาะเบิ่งหน่อไม้อยู่เทิงเขาเนาะครับเนาะบ่รู้ว่าสิมีหน่อบ่ <laughs> กำลังมาเที่ยแรกครับผม แถวๆนี้ก็จะเป็นหน่อไร่ครับผมก็สิส่องๆเบิ่งหน่อไร่เนาะครับเนาะ แล้วก็เป็น นี่เป็นหน่อบง หน่อบงขึ้นแซมกับหน่อไร่ แถวนี้นะครับ เอาลองหาลองเคลียร์เบิ่งครับผมมื้อนี้ใส่เสียมนะครับเพราะว่าช่วงแรกๆนี้อาจจะได้ขุดครับ ก็เลยเอาเสียมมา ที่เห็น หลายๆนี่ อันนี้เป็น หน่อบงครับ ไผ่บงนี่ครับสังเกตง่ายๆกิ่งมันสิหลาย ไผ่บง ส่วนหน่อไร่นี่ อันนี้เป็นหน่อไม้ไร่ครับ หรือว่าหน่อไม้คาย มันที่บ่ค่อยมีกิ่งครับหน่อหน่อนี่ มีหน่อบ่บุเดี๋ยวลอง ผมเลาะเบิ่งก่อนครับ พอแล้วครับสองหน่อ เป็นหน่อบงครับ สองหน่อทั้งล่างนี่ อันนี้กับแม่นท่าน เอออันนี้กับแม่นครับผม นี่หน่อหนึ่งดำๆนี่ครับ ตอนแรกนึกว่าหน่อแห้ง สดอยู่ครับนี่ นี่หน่อใหญ่อยู่เด้ครับ ใส่เสียมมือนี่ เอาซ้ำนี้ นี่ครับหน่อบงครับผม นี่ครับผม หน่อยาวเหรอครับ สามหน่อครับผม อืมนี่ก็ออก อันนี้บงกาบไม้ครับเนี่ย อันนี้ก็บงคือกัน หลายหน่ออยู่นี่ครับอีก หน่องามเลยครับ แข็งเติบนี่ครับผม ได้อยู่ นี่ครับ นอกบ่ไง เอารถครับ แข็ง นี่ครับเป็นแมงครับผมก็เลยแข็ง บ่ได้ครับ นอหน่อย ลำนุ่มนี่อาจจะมีนออ่อนนะครับผมลองเคลียร์บ้าง นี่อีกลำหนึ่ง มันจะมีนออยู่สองข้าง ตามันอยู่ฝั่งนี้ ตาอยู่นี่ครับ แสดงว่านอมันต้องอยู่ฝั่งนี้ครับ อยู่ประมาณนี้ลองขุดเบิ้งนะครับเนาะบางทีก็มีสองฝั่งครับฝั่งนี้แบบนี้ คือบ่มี อืม แม่นอีหลีนี่ครับผม หน่ออ่อนมัน หน่อบงนี่บ่ค่อยนิยมปานใดนะครับเพราะว่า มันต้มน้ำจืดครับผมมันขมหลายแต่ว่าหน่ออ่อนๆนี่ กินได้อยู่จืดง่ายอยู่ครับผม นี่หน่อหนึง แข็ง หน่อนี่นะบ่บ่ค่อยอ่อนปานใด นี่ครับ ขาวๆอ่อนๆ นี่มีอยู่สองฝั่งครับฝั่งนี้ก็มีอยู่นอนหนึ่ง นอใหญ่ปะ โอ้ย นอนน้อยๆหนึ่งครับ บ่ใหญ่คือนอซ้างนะครับผม นอซ้ำนี่แหละนอบง ไว้ต้มแซ่บๆ โอ้นอนนี่ สามนอครับผมนี่ นอบง น่าจะมีแต่นอบงครับนอไล่บ่ทันได้ออกตั้งนอก็ออกหลายๆแบบนี้เด้อครับเด้อ ตั้งนอก็หลาย อันนี้ก็พอต้มได้อยู่นี่ฮะเดี๋ยวขุดเอาครับ นออันนี้มันมักแข็ง ต้องสับไปปลายๆนะครับผม โอ้มันเป็นแมงบัดใดนี่ครับผม มีดก็ลืมครับผมลืมไว้อยู่รถนะครับ ขออภัยหลายๆ เอา เอามาน้ำลืมไว้อยู่รถอ่ะได้โซนนี้ครับปาดแมงออกแล้ว ยังแข็ง ปะโถ โอ้ย พอมันแข็งเป็นแมงครับผม เอาแต่ทั้งปลายนี่แหละอ่ะดีอยู่ครับผมนอนนี่ สับเลิกบ่ได้ครับมันแข็ง อันนี้นอนใหญ่อยู่ครับ เอาเลยครับผม อันนึงครับ สองนอ สับเลิกบ่ได้อีหลีนอนนี่ แข็งได้ซ้ำนี่ครับผม หน่อขาวๆ สองหน่อ นี่หน่อน้อยก็เอาครับผมมัน ปลาตัวปลานี้ยังแข็ง เนี่ย นี่ครับ โอ้ยเป็นแมงครับผม หน่อแมงกินนี่มันแข็งนะครับ ดีอยู่ <laughs> อ่ะขาวๆเลยครับนอนนี่ อีกนอนนึง สองหนอปวบ เป็นแมงอีกแล้วโอ้ยเนาะ เป็นด้วงเป็น หนอนครับ นั่น ที่ได้กินมาเนาะด้วงกินเบิด อันนี้นอซ่อนมัน เป็นแมงเบิดพี่น้องเอ้ย พอมัน <coughs> แต่พอมันแข็งครับ อ่ะนี่ครับ หากินตามธรรมชาติกับแบบนี้ครับลังเทียก็ได้ลังเทียก็บ่ได้ครับผม เทียก็ได้น้อยลังเทียก็ได้หลาย อันนี้ก็เป็นแมงเดี๋ยวไป สับออกอีกครับ มีดก็ลืมอยู่รถครับผม ได้ละ นี่ครับ นอนนี่ดีอยู่ มีแต่นอบงครับผมนอไล่คือที่ยังบ่เกิดครับ อ๋อครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ สามหน่อใหญ่ อันนี้เป็น กอนอ หน่อไม้ซางครับผมเดี๋ยวลองขุดเบิ่งจากกอเนาะครับเนาะมาถ้าออกนอก็จะได้เลาะหา ไกลๆพุ่นเป็นไผ่ลวกครับผมไผ่ลวกหรือนอ หน่อไม้ฮวกหน่อไม้ลวกครับผม เดี๋ยวสิหาลำนุ่มๆนี่ครับ ลำนุ่มประมาณนี้ครับก็ สอเบิ่งทางล่างเนาะครับเนาะ ว่ามันจะมีนอบ่ นี่อยู่สองนอนอนี่นอน้อยครับผม เดี๋ยวผมจะเอานอเดียวนี่ครับ ต้มเนาะครับเนาะแซ่บ สองนอ อีกข้างล่างนี่นอหนึ่งครับผม นอว่าไง นี่ เอายากครับนอนี่ เอาใหญ่เลยครับ สับอ่อนหน่อยนึง นี่ งามๆครับผม ได้สนิทแล้วครับผม เอายาก นี่งามๆ ว่าที่เขาไปเคลียร์เบิ่งสองลำเขาบ่ได้ครับผมบ่ได้เอามีดมาถาง บางนึงนี่เอาอยู่นี่ ลำอ่อนๆ อันนี้ก็น่าจะมีคือกันครับ แต่ว่าหมุนเข้าไปบ่ได้ครับผม นี่ลำนี่ก็น่าสงสัยครับผม สังเกตดิน ดินมันซ่องแตกๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นอนนี่เป็นแมงครับผม บ่ได้ อีกนอนหนึ่ง เกิดซ้อนกัน นี่ครับผม ขาวจั๊วะ เบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง ผมลืมกดไทยนี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งครับผมอีกฝั่งหนึ่งของนอฝั่งหนึ่งนี่ครับ มันมักออกสองฝั่งนี่ครับได้สองนอครับผม อันนี้กำลังเกิดน้อยๆครับ เอาครับผมเลาะเบิ่งแล้วก็บ่มีอีกนะครับผม มันบ่ค่อยออกหลายเนาะครับเนาะนอซางกับบ่ทันได้ออก ได้อยู่สี่หานอนี่แหละนอซาง หน่อซางนี่มันได้อยู่สูงจากหน่อยครับผม มันได้อยู่ต่ำ พูน ปลายเขาได้นะครับเดี๋ยวที่ย่างกลับแล้วครับผม ถุงพายก็อยู่พุ่นละ ขึ้นมาได้หาหน่อสี่หาหน่อ มันค้นหาอยู่นะ ค้นเคลียร์หาคือกัน พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับนะเดี๋ยวย่างกลับแล้วครับ บ่เตรียมถุงดอกมื้อนี้ <laughs> ได้แต่เครื่องถุงนี่แหละ ห้อยสัตว์ป่ามานอนอยู่นี่ครับผม โอ้หมูป่าก็เป็นพวกเก้งพวกกวางครับ น่าจะสองสามวันแล้วครับ เอาพอได้อยู่พอได้กินครับผมนอก็ยังออกบ่หลายนะครับนอที่ได้ก็เป็น แรกๆขึ้นมาก็ไปหานอบงนอไล่บ่มีครับผมได้เป็นนอบงขึ้นมาสูงอีกจังน้อยก็สิเป็นนอซางครับผม นอซางป่านี่ครับเขาว่าแกงเปอะแซ่บนะครับผมนอซางป่าต้มก็แซ่บเพราะว่าเส้นมันละเอียดนะครับนอซาง มองนี่เขาเอิ้นเส้นมัน ส่วนนออันนี้นออ่อนของนอบง มันก็สิเส้นใหญ่ขึ้นมาแน่จักหน่อย นี่สังเกตได้ชัดเลยครับ เส้นใหญ่ขึ้นมาอันนี้ก็นิยมเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับผม เอาไป แกงไปต้มได้เบิดครับผมหน่อพวกนี้ หน่ออ่อนกับขาวๆแก่ขึ้นมาก็ที่ออกลายๆแบบนี้ครับผมหรือว่าอาจจะเป็นเขียวๆแบบนี้ก็ได้ส่วนหน่อซางป่าก็ที่เป็นสีนี้ครับผมหรือลางเทียก็สิเป็นสีแดงสีเขียวแล้วแต่พื้นที่ครับผม หน่ออ่อนก็ที่เป็นเหลืองๆแบบนี้เนาะครับเนาะ เอาถือว่าพอได้อยู่ครับผมถือว่าบ่เสียเที่ยวครับ มืดมากแล้วครับผม อันนี้ก็มืดครึ้มมาสามมื้อแล้วนะครับแต่ว่าฝนก็บ่ค่อยตกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมที่เก็บหน่อไม้นี่ใส่ถุงเลยกลับบ้านครับผม นี่แหละได้บ่เต็มถุงครับผมมื้อนี้ แล้วก็เสียมมื้อนี้ใส่เสียมนะครับผมใส่เสียมเพราะว่าช่วงแรกๆนี่มันก็ต้องได้ขุดแล้วก็ได้มุดแล้วก็ ในแง่ออกไปไกลครับลางเทียมันกิ่งมันหลายเนาะครับเนาะหน่อไม้มันเอายากแน่ครับผมบางคนก็แนะนำคือบ่ใส่มีดนะครับใส่มีดก็ต้องเบิ่งลักษณะของหน่อไม้นะครับถ้าหน่อไม้มันเริ่มสูงแล้วก็ เขาไปตัดได้ง่ายๆเขาถึงหน่อได้ง่ายๆแบบตัดได้สะดวกกับที่ใส่มีดครับผมช่วงนั้นช่วงนี้อาจจะได้ขุดครับก็เลยเลือกใส่เสียมนี่แหละครับผมมีดก็เอามาครับผมแต่ว่ามื้อนี้ก็ลืมไว้หน้ารถนะครับบ่ได้หยิบมาเนาะครับเนาะเอาเดี๋ยวที่เก็บหน่อไม้นี่ใส่ถุงเลยกลับบ้านครับผม อ่าพอได้อยู่พอได้กินครับผม เดี๋ยวก็ได้ย่างกลับบ้านครับผมมันนี่ย่างน้ำลำห้วยเนี่ยครับจังบหก จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามครับเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้กับพามาหาหน่อไม้ครับเห็ดฝนยังไม่ตกนะครับผมเดี๋ยวรอฝนตกจังพาไปหาเห็ดนะครับผมสำหรับมื้อนี้กับพาหาหน่อไม้ครับผมสลับกันไปครับ หาอยู่หากิน ตามฤดูกาลเนาะครับเนาะ เอาฝากไว้เท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ลงไปจังใดบัดนี้ บ่แม่นขึ้นไปพุ่นบ่